รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548
รอบจานรอบโลก
ติดใจอะไรเขาครับอาหารกลางวันที่นี่
มันทุกอย่างเลยนะ
ทุกอย่างคุณผู้ชม
ทุกอย่างเลย
วันหนึ่งขาย1,000 ชิ้นคุณผู้ชม1,000 ชิ้น
50,000นะ
ระดับของภัตตาคารที่เปิดมา100 กว่าปีแล้ว ท่านจะประทับใจเช่นเดียวกับเรา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่เอฮะ
คุณผู้ชมสวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบจานรอบโลกฮะ
By Holiday Group ครับ
รายการที่นำเสนอของอร่อยอร่อยแล้วก็เรื่องราวดีๆรอบๆจาน
รอบโลกใบนี้
สนับสนุนโดย Image Holiday ไทยมีดี .com ช่วงอร่อยรอบจาน ลิ้มลองความอร่อยแบบฉบับชาวเหนือกับโรงแรมสุดชิลที่ไม่กิน ไม่ได้แล้ว อร่อยรอบจานเราอยู่กันที่ Lampang River Lodge รีสอร์ทสไตล์ล้านนาที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติทำให้ที่นี่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ จนถึงต้องจองข้ามปีกันเลยทีเดียว และที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออาหารไทยล้านนาแบบดั้งเดิมของที่นี่
อะไรก็ไม่รู้
ขออนุญาต ครับ
อยู่ๆฟับมา แล้วก็นั่งอยู่นั่นแหละ
ครับ
หิวจะตาย
หิวมากคุณผู้ชม
และอาหารอะไรบ้างก็ไม่รู้
นอกจากหอมแล้วเสียงก็เพราะมากรอบๆนี้เรามีเสียงน้ำตกคุณผู้ชมเสียงนกเสียงแรงร้องรอบต้นไม้เต็มไปหมดตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม
โอ้
Lampang River Lodge เพิ่งสร้างเองโรงแรมนี้สร้างปีอะไรนะฮะ
โอ้โห เพิ่งสร้างเขาเอาไปง่ายๆว่า
ครับ
32 ปีแล้วกันครับ
เท่าไหร่นะ
ก็32 ปีครับ
32ปีที่มาที่นี่เนื่องจากว่าคุณวิรุธบอกว่าที่นี่สวยมาก
ครับครับ ผมชอบต้นไม้
ต้นไม้ที่นี่สวยคุณผู้ชมครับมีเสียงน้ำคุณผู้ชมครับ
โอ้โหบึงอย่างใหญ่เลยผมชอบมากเลยบึ
เป็นบึงธรรมชาติคุณผู้ชม
งมีกินรีอยู่หน้าบึงเลย
กินรีนี่รางวัลไหม
เออใช่
ทีนี้ที่เรามาต้องเรียนอย่างนี้คุณวิรุธบอกผมว่าที่นี่ได้รางวัลกินรีทองคำรางวัลนี้เป็นรางวัลที่การท่องเที่ยวเป็นหัวเรือใหญ่ในการหารีสอร์ทดีๆหาที่พักดีๆแล้วก็มอบรางวัลนี้ให้มีการพิจารณาหลายอย่างทีเดียวคุณผู้ชมครับและที่นี่ก็เป็นหนึ่งที่เป็นเจ้าของรางวัลกินรีทองคำ
ซึ่งบางปีก็ไม่มีใครได้ก็มีนะ
อ๋อบางปีก็ไม่มีใครได้
เพราะว่านอกจาก
ครับ
การท่องเที่ยวแล้วก็จะมีหน่วยงานของรัฐอย่างเช่นมหาวิทยาลัยอะไรพวกนี้หลายๆแห่ง
ครับ ครับ
เขาจะมาเสาะหามาดูมาอะไรกันด้วย
จริงๆแล้วผมรู้จักมานานแล้วแต่ไม่เคยมีโอกาสจะมาพักเนื่องจากต้องเรียนตรงๆว่าเต็มตลอด
เต็มตลอดนั่นไงคิดแล้ว
คุณผู้ชม ที่นี่เต็มตลอดเวลาคุณผู้ชมครับคุณนิรุตหาทางมาจนได้แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติตอนนี้เริ่มทยอยมาแต่ยังมาไม่ทันเราชิงมาก่อน
มาไม่ทัน
วางแผนกันข้ามปีเพื่อจะมาพักที่นี่คุณผู้ชม60 ห้องเท่านั้นฮะเพราะเขาอยู่
มาแย่งกันอยู่มาแย่ง
ริมแม่น้ำ
แม่วังดิแล้วเลยจากแม่วังออกไปเขาจะมีลานนั่งดูพระอาทิตย์ตก
คุณนิรุต ตรงนี้ฮะ
มองมาเห็นตากเลยผมก็ไม่เคยได้มาพักเลยเพราะเต็มอย่างที่พี่เอ๋ว่า
โดนอุ้มไว้คุณ เต็มตลอดเวลา
ผมได้แต่มาทานข้าว 3-4 หนเอง
คุณผู้ชม แล้วติดใจอะไรเขาครับอาหารกลางวันที่นี่
มันทุกอย่างเลยนะ
ทุกอย่างคุณผู้ชม
ทุกอย่างเลย น้องๆพี่ๆคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณปู่มาก็ต้องมีอาหารเหนือสักหนึ่งมื้อ
ครับ ครับ
นี่ก็คือออเดิร์ฟเมือง
กลิ่นเรียกความ
อ่ะเราก็จะมีตัวนี้แต่ว่าอันนี้อร่อยเลยสำหรับทางเหนือคู่กันเนี่ยแล้วจะเป็นน้ำเพราะเรากินแห้งๆไปแล้วเขาเรียกว่าแกงใส่ใจคนไทยเรียกว่าแกงใส่ใจพอฝรั่งมากินอย่างนี้ชอบติดใจเปลี่ยนชื่อใหม่แกงแคพอแกงแคไปปั๊บ
ครับ บอกผมอย่างนั้น ฮะ โอ้อย่าเดี๋ยวระวังหก
พอฝรั่งพูดอย่างนี้
ฝรั่งคนเดิม
ฝรั่งคนเดิมพูดคุณคิดว่าสาวไทยจะใจง่ายไม่มีทางเลยทำอีกแกงหนึ่งมาให้เลย
ครับ รอฟังอีกแป๊บหนึ่ง อีกแกงหนึ่ง มันคือแกงอะไรครับ
แกง not sure
แกง not sure มันเป็นอะไรฮะแกงอะไรฮะ
แกงลังเลทำอันนี้บอกว่า not sure เสร็จปั๊บ
มานี่
มานี่เลย
ครับครับ
มันไส้ไก่เนี่ย
คือไม่ชัวร์แล้วยังไปหมั่นไส้ไก่อีกมันเป็น
ชัก ก็ ชักงอนแล้วไงเพราะว่าอยู่ๆแล้วมาปากหวานจะมาจีบอะไรฉัน
แกงอะไร แกงหมั่นไส้ไก่
มัสมั่น
มัสมั่นไส้ไก่
ความหลากหลาย
โอ้น่ารับประทานมาก
เข้มข้น
ครับ
เข้มข้น
น่ารับประทานมากคุณผู้ชมอันนี้ต้น ใบปอ
ไม่ใช่ผักดา
อะไรฮะ ผักเทียงดาคุณผู้ชม
ต้นกำเนิดมาอะไรรู้เปล่า
จากไหนจากไหนคุณผู้หญิงคนเดิมไหมไม่มีแล้วกลับไปแล้ว
คุณผู้หญิงคนเดิม
คนเดิมแล้วครับ
ทำอาหารนี่เสร็จอีก
ครับก็ยังไงครับ
ก็ไปเอาผัดริมรั้วเลย
ครับ
หลังบ้านเนี่ยรีสอร์ทเนี่ย
ตรงนี้มีที่ปลูกเต็มเลยฮะ
ใช่ก็เดินไปริมรั้วเอามาถึง
ให้ต่อครับขอโทษครับ
เขาก็ถามไงนี่มันคืออะไรโอ้ฝรั่งกินเข้าไปอร่อยถามว่าผักอะไร
ครับ ครับ ผักอะไร
ทำไมเมืองเขาไม่มี
คุณผู้หญิงตอบว่า
ผู้หญิงคนเดิมเป็นคนพื้นบ้านชื่อว่าดา
อ๋อ
เมื่อก่อนเขาเป็นคนเชียงราย
เชียงรายอ๋อเอาเชียงได้
จะดาเชียงมันก็ไม่เข้าไง
อ๋อ
ดาเชียงไปไหนอะ
อ๋อ นี่เป็นที่มาของผักเชียงดาคุณผู้ชมครับ
ทั้งหมดที่อยากหัวเราะนะเรื่องจริงหมด
ครับเรื่องจริงหมดเลยนะฮะ
เพราะบางเรื่องมันเกิดเมื่อ32 ปีที่แล้ว
อ๋อนั้นยังไม่เกิดตอนนั้นยังไม่เกิด
สมัยก่อนผมขับรถมาเนี่ย18 ชั่วโมงนะ
ขับเพื่อมาโอ้ทานนี่หมูสับน้ำเลียบเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ต้องมา ใช่เหรอ
แล้วพี่คุณผู้หญิงคนเมื่อกี้ทำอีกไหมฮะ
ใช่
อีกแล้วเหรออันนี้อะไร
เดี๋ยวเชิญออกไปข้าวต้มบาทเดียวแล้วข้างหน้าปากซอยมีข้าวต้มบาทเดียว
อันนี้ไม่ใช่
น้ำเรียกใครก็กินแคบหมูเล่าแล้วก็มีผักอย่างนี้เราเขาคือลาบ
เขา คืออะไร อ๋อ ลาบคั่วใช่ไหมฮะลาบคั่วลาบเหนือคุณผู้ชมครับ
ใช่ ก็ไม่ได้กินสักทีนั่งอธิบายจนมันดึกแล้วเนี่ย
อันนี้อะไรนี่อะไรถามอยู่นั่น
ถามอยู่นั่นแหละเขาบอกไม่ไหวแล้วดึกแล้วไม่เอาละลาก่อนมันฟังเป็นลาบคั่ว
ถามหลายรอบออกลาก่อนไม่ไหวแล้วแล้วฝรั่งฟังเป็นลาบคั่วอ๋อ
เขาจะไปนอนแล้ว
ลาก่อนลาบคั่ว โหนี่เป็นผมมากับตำนานจริงนะครับแล้วเมื่อกี้ข้าวอะไรนะฮะข้าวสวยเขาเรียกอะไรฮะ
ข้าวสวยข้าวเมือง
เดี๋ยวเข้าเมืองกันพี่ครับขอรบกวนเข้าเมืองหน่อยฮะ
ผัดไข่ เอ้า
ขอบคุณครับ
เฮ้ยทำไมโอ้ยหอมเลยข้าวมะลิโอ้โหไม่ค่อยได้กินแบบนี้
นี่อร่อย เผ็ดแห้งหอม
เขาใส่สมุนไพรทางเหนือ
ครับ
กรุงเทพหายากแต่จริงๆเราผิดขั้นตอนแล้วเราต้องทาน
ครับ
ของว่างนี้ก่อนนะตัวนี้เป็นกระทงทองนะตกลงเมื่อกี้พี่เอ๋ว่าลาบคั่วเนี่ยโอเคนะผ่านนะ
แห้ง อร่อยมากคุณผู้ชม
ผมว่าน่าก็ดีนะแทนที่ว่าทางใต้นะพี่น้องทางใต้แล้วเขาผัดผักเหลียงใช่ไหม
ครับ
ผักเหลียงผักไข่เชียงใหม่ก็ผัดผักดาอร่อยไม่แพ้กันนะครับอร่อยครับ
ครับ อร่อยไหมฮะ
เขาไม่แข็ง แล้วก็
ไม่แข็งแน่มาจากยอดเลย
แข็ง ใช่
อร่อยมากเลือกแต่ยอดมาให้ทาน
ไม่นุ่มไงนุ่มเลยนุ่ม
เชียงดาเวลามาทางเหนือฮะลองสั่งเชียงดาทานดูแล้วโดยเฉพาะแวะมาที่นี่คุณผู้ชมจะเห็นผักเชียงดาสดๆที่เก็บเอาแต่ยอดมาผัดให้คุณผู้ชมทาน
แป้งดีมากอ่ะลองกินดูดิ
นะครับ
แป้งดีมากเลยแป้งอร่อยเลย
อันนี้อร่อย
โอเคเลยน้ำจิ้มอยู่ที่น้ำจิ้มสำคัญกับตัวแป้ง แกงที่มีคุณภาพที่สุด ผมว่าอยู่ในหลายๆจังหวัดนี่คือที่ขึ้นชื่อของแกงที่มีคุณภาพสำหรับสุขภาพร่างกายแบบไทยๆ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นผักพื้นบ้านที่นี่ปลูกไว้หมดอ่ะ
อันนี้อร่อย
ไม่เผ็ดไม่เค็มกำลังพอดีเป๊ะเลย
เป็น ความเป็นเหนืออยู่
มี
เต็มจานเลยเต็มคำเลยคุณผู้ชม
ลูกระเบิดหลงเข้าไปลูกด้วย เล็กพริกขี้หนู
ให้เขาโรยมาแบบ ขอโทษนะฮะ
นี่สีแดงเจอสีเขียวซ่อนอยู่
นี่นะ มาเป็นเม็ดอย่างนี้แขกฝรั่งมาโดนไปเม็ดอย่างนี้นั่งบินกลับประเทศเลยโอ้โหเม็ดหนึ่งนี่กระโดดกราฟอันนี้อร่อยคุณผู้ชมอันนี้ใช้ได้
อร่อยอร่อยอร่อย
นะฮะอันนี้
ฮังเลร้านอร่อยอร่อยอย่างเงี้ย ที่จะมีกลิ่นเทศเครื่องเทศของเมียนมาลอยขึ้นมา
ฮังเลเขามีหลายรูปแบบหลายชนิดมากนี่เป็นสายเมียนมาก็ต้องมาแบบนี้แวะมาสั่งได้เลยครับแล้วก็เขาจะเค็มนำ
รับประกัน
ถ้าคนชอบทานพะโล้อะไรประมาณนี้แล้วก็มีเครื่องเทศประมาณนี้ก็จะมีขิงอ่อนๆตามนะฮะ
รับประกัน มัสมั่น
มัสมั่น ที่หน้าตาเหมือนแกงกะหรี่มากหอมหอมคุณผู้ชม
แต่อันนี้อร่อย เป็นมัสมั่นที่ผมทาน
อร่อยไหม
ธรรมดาผมจะไม่ทานมัสมั่นทะเลาะกับแม่ตลอดกาลเวลาคุณแม่ทำมัสมั่นมาไม่เอาแล้วผมไม่ชอบทานอาหารที่มันมีถั่วลิสงอยู่แต่เมื่อกี้นี่ทานเข้าไปละ
หอมกะทิมาก
ไม่ผิดหวังทั้งหมด 6 อย่างนั้นเนี่ย
ครับ กับข้าวที่นี่จะไม่โดดเด่นในเรื่องของรสชาติหวานจะมีความเค็มฉะนั้นการทานกับข้าวจะทานนี่เยอะฮะนี่เป็นมื้อแรกๆที่ออกจากบ้านเพื่อออกมาถ่ายทำรายการเรียนคุณผู้ชมแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นมื้อที่แบบเรา มีความสุขมากกับสถานที่ที่จองยากยากคุณผู้ชมครับแล้วก็เป็นอาหารเหนือที่หน้าตาหาที่ไหนก็ได้ แต่รสชาตินี่ผมไม่แน่ใจเป็นเพราะบรรยากาศหรือว่าไม่ได้ออกจากบ้านนาน อร่อยทุกจานเลยคุณผู้ชมเรียนแบบนี้จริงๆครับ
เขาก็อร่อยในแบบของเขานะครับ ร้านอื่นเขาอาจจะอร่อยแบบของเขาอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราพูดเป็นการว่ามานี่แล้ว
ครับ
ไม่ผิดหวังครับ
สุดยอดคุณผู้ชมครับ